สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยเจาะๆหรือว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Eight of Swords นะครับ Five of Cups King ถือดาบ ไพ่ The Tower แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Wands Five of Swords สี่เหรียญ หกถ้วย แปดถ้วย โอ้โห พลังงาน The Moon นะครับ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ King ถือถ้วยเนาะ โห พลังงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎคือแบบอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดู toxic เยอะๆมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไป เพราะมันมีพลังงานของการจบ จบแล้วนะครับ มันกำลังจบแล้ว แสดงว่าใครที่กำลังมีปัญหามีประเด็นยึดติดอยู่กับอดีตนะครับ เหมือนเขากำลังจะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปแล้ว เพราะว่าเนื่องจากในเรื่องของความรู้สึกของเขาเนี่ยอาจจะมีพลังงานค่อนข้างเนกาทีฟเยอะมากนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเอง มันอาจจะทำให้เขากับเราอะค่อนข้างยึดติดในมุมมองของความรู้สึกระหว่างกันและกันได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่เท่าที่ดูคือพลังงานของความทุกข์ของความรู้สึกที่เขาได้ แผ่รังสีออกมาถึงตัวคุณเองเนี่ย มันอาจจะถึงณจุดที่กำลังจบแล้วนะครับ มีไพ่ใบนี้เลย Tower พังทลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสของการที่เขากับเราจะกลับมาคืนดีกัน กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกัน กลับมามีโอกาสดีๆ ซึ่งกันและกันได้จากไพ่หกถ้วยนะครับ พร้อมกับไพ่ใบนี้คือ คิงถือถ้วย แปลว่าตัวเขาเองกับเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อในเรื่องของความรู้สึกที่โอเคต่อกันได้ดีมากขึ้น หลังจากที่เขากับเราอาจจะมีพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ชัดเจน หรือมีปัญหาในช่วงอดีตที่ผ่านมา อิทธิพลของ ดวงดาวตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นสี่กับลัคนาอยู่ในตำแหน่งพันธุ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งธาตุน้ำนะครับ แล้วชาวกรกฎก็เป็นตำแหน่งธาตุน้ำด้วยเนาะ ก็จะทำให้ อารมณ์ความรู้สึกความรักความสุขความสมหวังกำลังจะมาขึ้นมาดีขึ้นแล้วก็ดาวศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งในเรือนลาภะด้วยมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนลาภะมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์เมตตามีในเรื่องของความรักความสุขที่เราจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎลัคนากรกฎอย่างเต็มที่เลยทีเดียวขอให้ชาวกรกฎอย่าเพิ่ง ไปโฟกัสในเรื่องของไพ่เนกาทีฟเยอะจนเกินไปให้เราพยายาม ปล่อยวางแล้วก็พยายามมองให้มันเห็นเป็นสัจธรรม ของความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่ดีนะครับถ้าเราเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับกันและกันมากเพียงพอมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปต่อในเรื่องของความรักที่ดีได้เราอย่าไปโฟกัสกับความสูญเสียเราอย่าไปโฟกัสกับความ รู้สึกในเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรเยอะจนเกินไปเอาสาระสำคัญของพลังงานบวกคือเขากำลังคิดว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งคิงถือถ้วยเพื่อตอบสนองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีนะครับในอดีตจนถึงปัจจุบันนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในเรื่องของไพ่ Six of Cups เนี่ยมันเป็นไพ่ของเขากับเราน่ะเคยรักกันมาเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันมีการแบบเหมือนมองอะไรแล้วมันเป็นแบบพลังงานที่สวยงามเขาอยากจะกลับไปเวนั้นอีกครั้งหนึ่งเขาอยากจะมีพลังงานของความรู้สึกที่เขารักเราเรารักเขาต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกมอบดีๆให้กับกันและกันถึงแม้ในวันนี้มันอาจจะไม่ได้สวยหรูไม่ได้เป็นอย่างที่เขาได้คิดหรือคุณได้เป็นนะครับแต่มันก็ไม่แน่นะครับว่าอนาคตข้างหน้าหลังจากนี้ไปอาจจะทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นโอกาสดีๆหรือความรักดีๆกันได้อีกครั้งหนึ่งอะไรที่มีความรู้สึกที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันดูไม่ถูกตอบรับนะครับให้คุณกับเขาพยายาม ปล่อยวางแล้วก็อย่าไปยึดติดจนเกินไปในบางครั้งเนี่ยเหมือนเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์กับตัวคุณเนี่ยไปไม่รู้กี่รอบแต่ไปทีไรก็ไปไม่รอดก็กลับมาอยู่ดีนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขายังมีความหวงหาความยึดติดบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่ไปไหนก็ยังไปไม่ได้นะครับมันมีความรู้สึกเหมือนแบบมีพลังงานดึงดูดกันอยู่นะครับหรือว่ามันเป็น energy บางสิ่งที่คุณกับเขาอ่ะอาจจะยังเป็นข้อผูกมัดผูกติดกันกับในเรื่องของความรู้สึกในสัญญาณลึกๆนะครับมันอาจจะเป็นอดีตชาติหรือเป็นในเรื่องของอาการที่เขากับเราอาจจะดูมีพลังงานของความรู้สึกที่ยัง move on ออกจากกันไม่ได้แบบเต็มที่นะครับเพราะว่ามันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าไม่ว่าเขาจะจากคุณไปกี่ครั้งไม่ว่าเขาจะคิดมากวิตกกังวลแค่ไหนนะครับไม่ว่าเขาจะมองไม่เห็นทางออกแค่ไหนแต่ในใจของเขายังมีคุณอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ ความรู้สึกของเขากลับไม่สามารถปล่อยวางนะครับได้อย่างรวดเร็วอ่ะมันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลากับการที่ต้องดูสถานการณ์นะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับในท้ายที่สุดแล้วคิงถือดาบบางครั้งเขาอาจจะตัดสินใจในทางที่ถูกทางที่ ได้ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ The Tower เขาอาจจะพลังกำลังที่จะพังทลายกำแพงของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่ดีงามมากกว่านี้ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเขาเปิดใจอ่ะ มันก็จะทำให้เขาต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจแล้วก็เข้าหาเขาได้อย่างเต็มที่ ทำให้เขาอยากจะมีการมอบสิ่งดีๆให้กับคนคนนั้นก็คือคุณก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ายังไงซะเขาก็ยังนึกหรือระลึกถึงในเรื่องของอดีตหรือความวันวานที่สวยงาม วันวานที่รู้สึกดีๆเนี่ย มันยังเป็นพลังงานที่ยังทำให้เขายังไม่เดินจากคุณไป อย่างที่บอกว่าไม่ว่าเขาจะคิดเป็นสิบรอบร้อยรอบพันรอบ เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังอยากอยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นก็พยายามรอเวลาให้เขาตัดสินใจนะครับ ที่จะเลือกทางเดินของเขาในทิศทางที่ถูกต้อง เพื่อที่เขาจะได้จบปัญหาและเคลียร์ทุกอย่างให้คุณ แล้วก็สามารถกลับมามีโอกาสดีๆ ความรักดีๆกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่นะครับ ใครที่มาถึงณจุดนี้แล้วบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ คือหนูหนูคิดอ่ะนะครับ หรือผมคิดอาจจะไม่ได้ตรงกับไพ่ที่บอกนะครับ จริงๆมันยังมีอีกหนึ่งคำพยากรณ์ว่าถ้าตัวคุณเองนะครับ มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้แบบ ซีเรียสกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีในอดีตแล้วนะครับ คุณปล่อยวางได้มากขึ้นแล้ว คุณสามารถที่จะ move on กับความสัมพันธ์ได้ อันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่า The Tower ก็ปรากฏขึ้นมา แสดงว่าคุณอาจจะตัดจบอะไรหลายๆอย่างได้ดี เคลียร์อะไรได้มากขึ้น ทำให้สามารถ move on ไปได้แล้ว ก็ได้เช่นกัน คุณอาจจะเจอคนดีๆ คนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ที่มาแบบเอ่อตัดสินใจเข้าหาคุณอาจจะเป็นคนธาตุลมกุมมิถุนตุลนะครับ หรือราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลย แสดงว่าอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของสองธาตุเนี่ยค่อนข้างสูง ที่อาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ในระหว่างนี้ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้น อาจจะมองคนอื่นที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับใครบางคนที่อาจจะคิดแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าชาวกรกฎอาจจะมีสองทางเลือกให้กับตัวคุณ ถ้าคุณเลือกที่จะตัดและ move on คุณจะเจอคนที่อ่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำ แต่ถ้าเกิดคุณนะครับเลือกที่จะตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อที่จะไฟต่อนะครับกับความสัมพันธ์รอให้เขาเคลียร์ในเรื่องของความคิดของตัวเอง เปิดใจยอมรับกับสิ่งต่างๆ มากกว่านี้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปต่อในเรื่องของความรู้สึกที่มี passion ต่อกันที่ดี แปดไม้เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ว่องไวมาแบบสายฟ้า เฟี้ยมมาทีเดียวก็มาถึงณจุดจุดนั้นเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีถึงแม้เขาอาจจะเปรียบเทียบบ้างมีความรู้สึกแบบกำลังมีความคิดที่อาจจะสวนทางกับตัวคุณอยู่ในบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณกับเขายังเป็นปัญหาสิ่งต่างๆที่ต้องรอทาง แก้ไขนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับแปดดาบบางครั้งเนี่ยเขาก็มืดแปดด้านนะว่าเขาจะไปต่อยังไงดีอย่างที่บอกว่าเขาจะ move on ก็ move on ไม่ได้เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขามืดไปหมดเขาไม่สามารถตัดสินใจได้หรือเขาไม่สามารถที่จะ เป็นตัวของตัวเองได้ในช่วงจังหวะหนึ่งดังนั้นอาจจะต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อยนะครับอิทธิพลของดาวคู่ครองคนรักของชาวกรกฎคือดาวเสาร์ได้โคจรไปตกในภพเรือนมรณะนานแล้วด้วยและก็จะยังอยู่อีกสักระยะหนึ่งน่าจะเป็นปีหน้านะครับถึงจะมีการย้ายขึ้นไปที่ภพเรือนสุภาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่ในช่วงปีนี้มันก็จะค่อยๆปรับค่อยๆ balance สมดุลกันไปนะครับมันอาจจะเป็นอะไรที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎต้องประสบในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าอะไรที่ต้องปรับและต้องจูนกันอีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปต่อในทิศทางที่ดีอย่าลืมนะครับว่าไพ่บอกว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันหรือกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแล้วก็กลับมามีคอมมิตเมนต์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังค้างคาใจกับความรู้สึกที่ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มีคุณก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ